การเลือกโหมดการทำงาน วิทยุสื่อสารสามารถเลือกโหมดการทำงานได้ สาม รูปแบบคือ หนึ่ง โหมดความถี่ เอฟ อาร์ หน้าจอจะโชว์เฉพาะความถี่อย่างเดียว สอง โหมดช่องสัญญาณ ซี เอช หน้าจอจะโชว์เฉพาะช่องอย่างเดียว สาม โหมดช่องบันทึกความจำ เอ็ม อาร์ จะโชว์ทั้งสองรูปแบบคือความถี่และช่องสัญญาณ ขั้นตอนการเข้าสู่เมนู กดปุ่มฟังก์ชันสองครั้ง จะปรากฏโหมดคำสั่ง Message ให้กดปุ่ม Up Down เลือกไปยังโหมด Set จากนั้นให้กดปุ่มฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้ง จะเข้าสู่โหมด Set และให้กดปุ่ม Up Down เลือกไปยังฟังก์ชันโหมด จากนั้นให้กดปุ่มฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้ง จะปรากฏแถบสีดำที่หน้าจอแสดงผล และให้กดปุ่ม Up Down เลือกโหมด เอ็ม อาร์ ซี เอช เอฟ อาร์ และเมื่อได้คำสั่งการทำงานที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่มฟังก์ชันเพื่อยืนยันการทำงาน และกดปุ่ม พี ที ที เพื่อกลับสู่หน้าจอหลัก ทั้งหมดนี้คือการเลือกโหมดการทำงานของเครื่องวิทยุสื่อสาร